สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ช่อง SOUNHA มาฝาก สิ มาพาพี่น้องเฮ็ดธนาคารน้ำปิดแบบปิดนะคะอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ ทำเพื่อจะได้เป็นที่ระบายน้ำนะคะระบายน้ำจากหม่องนี้มันเป็นฮังลิ้นตกเนาะพี่น้องฮังลิ้นตกแล้วก็เป็น หม่องล้างถ้วยล้างชามแล้วก็หม่องซักผ้าน้ำซักผ้าจะไหลลงมาตรงนี้นะคะ พี่น้อง เวลาฝนตกตรงนี้มันจะ น้ำมันสินองโดนจักหน่อยพี่น้องกว่ามันสิแห้ง แล้วข้างบ้านเพิ่นก็ถมดิน สูงกว่าอยู่หน่อยนึงก็เลยยิ่งจะนองโดนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งพี่น้องตอนขุดบ่เห็นเนาะ บ่อยู่บ้านช่างไปเฮ็ดงานช่างเพิ่นมาขุดเนาะเพิ่นก็อัดเพิ่นก็ขุดหลุมใหญ่ๆพี่น้อง ค่ะพอเข้าบ้านแล้วก็มาขนหินขนอันอิฐห้างลงซอยเพิ่นเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ก็ อยู่ในหลุมนี้ มันก็จะมีเอาลงสิ่งที่เอาลงก่อนก็คือ ยางรถเก่าเนาะพี่น้องยางรถเก่าอยู่ในนี่จะมี4ท่อนพี่น้อง ช่างก็เอาลงหลายท่อนอยู่ แต่ว่าเพิ่นเอาลงแล้วก็แล้วไปก็บ่บอกเพิ่นเอาขึ้นดอกก็เลย ขนก็เลยเฮ็ดใส่เพิ่นซอยเพิ่นย้านเพิ่นเฮ็ดให้บ่แล้วเนาะก็เลยซอยเพิ่น ค่ะ ก็จะมี ยางรถเก่านี่พี่น้องยางรถเก่าแล้วก็ ท่อ PVC ใส่ตรงกลางนะคะแล้วก็สิเอาหินเอาหยังลงไปดามบ่ให้ท่อล่มเนาะพี่น้องเนาะไปประคองบ่ให้ท่อล่มให้มันแน่นเนาะจ้ะแล้วก็ รอบๆออกรอบบริเวณขอบของรอบนอกของไอ้ยางรถก็จะเป็นอิฐ หินก้อนใหญ่ๆเนาะค่ะลงไปให้มันแน่นเลยพี่น้อง ทิ่มลงไปทิ่มลงไปเลยให้มันแน่น แต่ว่ามันก็ยังบ่พอเนาะพี่น้องอยู่เหลืออยู่หน่อยนึงก็อยากให้ บ่อยากให้มันโกนหลายก็เลยเอาขวดน้ำพลาสติกให้น้ำเนาะ กายครึ่งจักหน่อยครึ่งนึงหรือกายครึ่งจักหน่อยพี่น้องปิดฝาแล้วก็ทิ้ง ลงใส่นะคะนี่ก็จะเห็นจังซี่เนาะพี่น้อง พี่น้องก็ เบิ่งว่ามันก็บ่มีหยังหลายเนาะแค่หินก้อนใหญ่ๆที่อยู่ข้างใต้เนาะ ก็จะทำการเขี่ยนะคะฮ้อนเลยเด้พี่น้อง <laughs> ฮ้อนนี่ได้ม้วนผมแล้วพี่น้องฮ้อน ขุดส่ำนี้เขี่ยดินซื่อๆดินก็ดินที่เอาขึ้นจากหลุมนั่นแหละพี่น้อง เขี่ยให้มันเสมอ เพื่อสิได้เป็นทางน้ำให้น้ำมันไหลมารวมกันมันจะได้ระบายเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ทำเองเลยค่ะ ฮ้อน <laughs> เก่งบ่พี่น้อง ก็จะขุดไปเรื่อยๆนะคะ ขุดไปเรื่อยๆต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว ดินถมเงาหลายก็ ย้านเพิ่นตายพร้อม ดินถมเงาถมโคนเพิ่นแฮง เราเคลียร์ออกให้ พอเคลียร์เสร็จแล้วแล้วพี่น้องก็สิเห็นว่าดินมันสิเรียบเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งกกบักนาวกกข้างนั้นมันก็สิเรียบ เวลาน้ำไหลมาก็จะไหลมารวมกันตรงนี้นะคะ เพื่อเราจะได้ระบายลงสู่ข้างในพื้นดินเนาะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้ามุ้งเขียวพี่น้องตัดให้มันพอดีกับปากหลุมค่ะ แล้วก็จะมาปิดปากหลุมไว้นะคะพี่น้อง เอาผ้ามุ้งเขียวปิดเพื่อหยัง ก็เพื่อแบบว่าเฮาสิเอาดินหินน้อยลงกลบหน้าหลุมเนาะ หินน้อยก็สิบ่ได้ไหลลงไปหาไปอุดช่องว่างเนาะค่ะ นี่ก็คือ ตัดผ้ามุ้งให้มันคล้องอยู่ในท่อเนาะ มันจะบ่ได้หลุดพี่น้อง เพื่อหินน้อยสิบ่ได้ไปลงอุดช่องว่างการระบายของน้ำนะคะ ที่มันเป็นช่องว่างของหินของอิฐอยู่ข้างในนะพี่น้อง จากนั้นเราก็จะเอาหินเม็ดน้อยลงมาใส่ค่ะ ก็สิใส่จนเต็มปากหลุมพี่น้อง ใส่จนเต็มปากหลุมเพื่อเป็นการกรองอีกชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์ให้นำแน่นะคะ ใส่จนเต็มเลยพี่น้อง จะใส่ไปเรื่อยๆ นะคะ เทิงฟ้าวเฮ็ดเด้พี่น้อง เพราะว่าก็ย้านฝนตกมาเนาะ ย้านน้ำท่วมบ้าน ย้านมันนานแห้ง มันก็สินอนนองอยู่นี่ล่ะน้ำค่ะ เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นก็เอาดินมาใส่ มันก็สูงกว่าเฮาจักหน่อยอยู่ เราก็ต้องแก้ไขปัญหาให้ตัวเองเนาะ ป้องกันกลิ่นด้วย ล้างถ้วยล้างชาม สิมีกลิ่นอยู่พี่น้อง ไก่ก็มาเขี่ย ก็เลยได้วิธีแก้ ไปเฮ็ดงานคิดว่าช่างสิบ่มาขุดมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้บอกเพิ่นไว้ว่าขุดประมาณเท่าใด ปรากฏออกมากลับมาบ้านแล้ว ช่างขุดใหญ่โพดพี่น้อง หาหินหาอันอิฐแตกใส่ก็ว่าแม่นอัน <laughs> หลายปานใดก็บ่เต็มเนาะจ้ะ ก็เลยก็หาซอยเพิ่นเนาะ เฮ็ดซอยเพิ่น มันก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้พี่น้อง บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้อง ใต้ในหลุมนี้ก็จะเป็นหินก้อนใหญ่นะคะ เป็นอิฐแตกค่ะ อิฐแตก หินก้อนใหญ่ๆ หน่อยอยู่ข้างใต้นี้ แล้วก็มียางล้อรถเก่า ยางล้อรถเก่าๆ แล้วก็มีท่อ PVC ที่โผล่ขึ้นมานี้นะคะ นี่คือส่วนโผล่นะคะ เราก็จะตั้งท่อไว้ตรงกลาง ตรงจุดศูนย์กลางของล้อยางรถนะคะ แล้วก็รอบๆ แล้วก็ข้างในแล้วก็รอบๆของยางรถก็จะเป็นอิฐเป็นหินนะคะ เป็นอิฐเป็นหิน หลังจากที่เราขนหินก้อนเล็กๆใส่ตรงหน้าหลุมแล้วนะคะ ก็จะมาทำการเก็บความเรียบร้อย ผ้ามุ้งเขียว ผ้ามุ้งเขียวนี่พี่น้อง เก็บริมนะคะ เก็บริมแล้วก็จะทำการเอาดินทับไว้อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาจอบตบๆๆให้มันแน่นนะพี่น้อง ดินทับไว้ แล้วก็พับพับพับเข้ามาค่ะ ก็ซื้อหินประมาณ 6 ถุงเนาะ แล้วก็ไปหาหินที่เหลือจากการก่อสร้างอีกประมาณ 2 ถุงหมด คือมันหลุมใหญ่ มันหลุมใหญ่พี่น้อง มันหลุมใหญ่นะคะ ก็จะเปลืองทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะทำการเก็บความเรียบร้อยตรงริมปากขอบหลุมค่ะ เฮ็ดเองถ่ายเองพี่น้อง อาจจะมุมภาพอาจจะบ่สวยบ่งามกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง นำมาแชร์แบ่งปันกันนะคะ ทุบๆๆนะคะ แล้วเราก็เอาผ้ามุ้งมามัดปิดปากท่อไว้นะคะ บ่ให้สิ่งแปลกปลอมลงไปอุดตันท่อระบายอากาศนะคะ
อันนี้ก็ปิดไว้พี่น้อง กันอันเศษนั่นเศษนี่เศษไม้เศษขี้ดินลงไป บ่ให้ตันท่อระบายเนาะพี่น้อง ผ้ามุ้งปิดไว้ แล้วเราจะมาดูตอนต่อไปนะคะ เวลาฝนตกน้ำจะระบายทันบ่พี่น้อง จะระบายดีไหม น้ำจะขังไหม ปกติน้ำจะขังบริเวณนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหลังบ้าน เป็นท่อน้ำเสีย เป็นท่อน้ำเสียก็สิหกๆจักหน่อยนี่ หัวแหกแตกโป ห้อยไว้นะคะ หลังบ้าน นี่ก็จะเป็นต้นมะนาว มะนาวหลังบ้าน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ธนาคารน้ำแบบปิดนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ